พี่วันคะให้รางวัลเด็กหน่อยได้ไหมคะ พี่วันค่ะพี่นีค่ะ ให้เจวันค่ะ ค่ะลูกลูกหนูไข่มุกลูกถ้ายังไม่ได้รางวัลลูกมายืนตรงนี้อย่าไปยืนบนปูนลูก ร้อนร้อน รอรางวัลจากคุณป้าลูกสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เบื่อไหม เบื่อไหม
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งยืนอยู่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่เบื่อ
อย่าเพิ่งเข้าลูกอย่าเพิ่ง
<chuckles> งานวัด
ถ้ายังไม่ได้รางวัลเยอะอย่าเพิ่งเข้านะลูก ยายยายจ๋าไปไหนคุณยาย ยายเสื้อแดงอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองกล้องคุณโนโน่ค่ะ มีข่าวเดี๋ยว พอดีมีข่าวมาจากคุณไพลินนะคะแล้วก็ท่านชายนะคะ ท่านชายวันนี้นะคะโอกาสพิเศษนะคะท่านมีเสื้อมาให้พวกเราได้ประมูลเพื่อเอาเงินเข้าการกองการกุศลค่ะ ท่านชายคะเสื้อท่านพี่ไพรินอยู่ตรงไหนคะ พี่ไพรินคะเสื้ออยู่ที่ไหนคะพี่ อยากทุกคนอยากดูค่ะ ค่ะเสื้อท่านชายค่ะก่อนที่ข้างหลังพร้อมไหมคะ ค่ะ มีเหลืออยู่แค่สองตัวพี่ไพลินช่วยโชว์หน่อยได้ไหมคะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
<chuckles> ครับผม ไม่เป็นไรครับน้าผมโอเคครับ
มีลายเซ็นของท่านชายนะคะเหลืออยู่แค่สองตัวนะคะประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่ไพลินคะ
ขอบคุณครับผม
แล้วแต่นะคะถ้าใครสนใจก็ ห้าสิบเหรียญนะคะถ้าใครสนใจเรียนทางนี้ทางนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ โอเค พี่ทัศนี พี่คะขอเวลาทางนี้นิดนึงนะคะท่านชายรออยู่ค่ะ ค่ะ
หมื่นเหรียญ
ค่ะ จ้า ห้าสิบห้าหนึ่ง หกสิบพี่ทัศนีมีใครเพิ่มมากขึ้นอีกบอ สองตัวเป็นไรคะพี่ มีสองตัวเหลือแค่นี้นะคะมีลายเซ็นท่านชายอยู่ อ้าวให้ร้อยสิบบาทมีใครจะประมูลอีกไหมคะมีใครจะประมูลสูงกว่านี้ไหมคะ เอาอุตส่าห์ ร้อยห้าสิบเหรอคะ
<laughs> ขายออก
โอ้ไม่ค่อยดี โอเคค่ะ อ่าพี่ขอมอบให้พี่ไพลินเก็บไว้ให้ท่านชายแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้รูปด้วยค่ะ ค่ะ และก่อนก่อนที่ท่านชายจะกลับนะคะ คุณแม่บัวอยู่ที่ไหนคะ ตกลงประมูลสองตัวนะคะ พี่ทัศนีกับพี่ เอ่อ พี่พัชราพี่พัชรานะคะ สองตัว ร้อยสิบห้าเหรียญค่ะ ค่ะ